สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Mr. Queen รักวุ่นวายนายมเหสีหลงยุค EP ที่ 2 ความลับที่ไม่มีใครรู้ คืนถวายตัวพระราชาที่มีชื่อเสียงทางด้านเหินกามก็ถอดเสื้อคลุมออกแล้วลุกไปดับเทียนบงขวานพยายามจะซัดให้สลบแต่ก็ไปซบที่หน้าอกทั้งสองก็จ้องตาซึ่งกันและกันแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบงขวานในร่างพระมเหสีก็ชวนดื่มต่อใครจะคอแข็งกว่ากันงั้นก็ลืมคนละจอกแล้วเข้านอนวันนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกินพูดอะไรนะเราเพิ่งจะเริ่มดื่มเองวงขวานในร่างพระมเหสีก็รินเหล้าให้พระราชาแต่พอหันกลับมาพระราชาก็ขึ้นเตียงและพูดว่าข้าเป็นคนตื่นง่ายดังนั้นกรุณานอนห่างๆด้วยวงขวานก็เลยนึกในใจว่ามัวดึงเชิงบ้าบออะไรของมันวะหรือว่ายามกลางวันนกเขาขันยามกลางคืนนกเขาเหี่ยวเพื่อไม่ประมาทวงขวานก็ผูกเงื่อนตายในชุดมเหสีถ้าจะถอดหมอนั่นก็คงตัดมันเท่านั้นแหละซึ่งตอนนี้พระราชานอนพูกสบายอยู่คนเดียววงขวานก็โมโหที่ได้นอนพื้นโถเอ้ยขอให้มันโดนผีอำเป็นอย่างนี้แล้วไม่นอนก็ได้วะแต่สุดท้ายพระมเหสีก็นอนกลนคลอกคอกส่วนพระราชาสอนโจงก็นอนฝันถึงเหตุการณ์ที่พ่อเขาโดนฆ่าในอดีตเช้าวันรุ่งขึ้นพระราชาก็จากไปแล้วส่วนพระมเหสีก็ตกใจที่เงื่อนตายที่เขาผูกไว้โดนแกะ ทรงทำอะไรหายอีกแล้วแล้วเพคะจะสูงจะต่ำหม่อมฉันก็จะช่วยหาหยุดนะซึ่งบงขวานก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนนี้เขาเสียท่าโดนเปิดสิงหรือเปล่าเช้าวันนั้นบงขวานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็ถูกพาไปขึ้นเกี้ยวเพื่อไปทำพิธีคำนับพระพันปีหลวงเดี๋ยวนะพระพันปีหลวงก็คือ นี่พระพันปีหลวงเป็นคนแบบไหนกันพระพันปีหลวงเป็นผู้อาวุโสอยู่ในตระกูลคิมเดียวกันกับพระองค์ส่วนพระพันปีมาจากตระกูลกุมยางโจเพคออ๋อแปลว่าย่ากับแม่สามีฉันเป็นคู่แข่งกันนั่นเองพอเดินไปสักพักบงขวานเห็นสาวงามก็ได้สั่งให้หยุดป่าสเวก็เลยหยุดพูดไม่ใช่ฉันบอกให้เกี้ยวนี้หยุด stop หยุดเกี้ยวก่อนโถยหลง วงขวานที่อยู่ในร่างพระมเหสีเห็นสาวงามเป็นไม่ได้หันไปแป๊บเดียวก็มายืนแก๊กหล่อต่อหน้าผู้หญิงนี่หลงทางเพราะวังหลวงซับซ้อนหรือจ้ายินดีที่ได้รู้จักน้องสาวชื่ออะไรล่ะเป็นเชื้อพระวงศ์หรือเปล่าน้องคงเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมต้องขออภัยที่พฤติกรรมของหม่อมฉันอวดดีต่อพระนางต้องให้อภัยหม่อมฉันหน่อยนะเพคะพอดีสาวใช้ฮองยอนก็มาตามพระมเหสีพอเห็นสาวงามก็เลยทักทายเจ้ารู้จักเขาด้วยเหรอนางคือโจทวากินแห่งตระกูลโจที่กำลังจะได้เป็นพระสนมเพคะมีข่าวลือในวังว่านางเป็นคนผลักท่านลงไปในศาลหลวงมีข่าวลือที่ว่าพระมเหสีสูญเสียความทรงจำของประเทศเป็นแน่
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ระวังตัวด้วยนะ <coughs> ฉันอยู่กับผู้หญิงมาเยอะเห็นโงเ่เฮงฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนยังไงจะพูดยังไงดี เธอเป็นคนดีเธอกับยายนี่คงมีประวัติไม่ดีกันสินะแต่เรามาเริ่มกันใหม่ดีไหมแล้วบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็ตอบว่าฉันชอบเธอนะจนคนใช้มองหน้ามาเป็นเพื่อนกันตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์หรือเพคะที่หม่อมฉันรู้จักที่นี่เป็นเช่นไรก็เพราะพี่นางรู้ซึ้งจริงๆที่เข้าวังหลวงก็เพราะวันนี้ไม่ใช่นะดูเธอจะไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดขอประทานอภัยทูลาหลังจากนั้นพระราชาก็เข้ามาหานางสนมเอกแล้วก็จ้องตากันอย่างซาบซึ้งจึงทำให้บงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีเสียดายถ้าเธอเป็นสนมเธอคงเป็นเมียที่สองของพระราชาซอนจงสินะไม่น่าเข้าร่างนี้เลยเราน่าจะเข้าร่างพระราชามากกว่าแล้วบงควานก็พูดว่าจ้องหน้ากันอย่างนี้ทำไมไม่เข้าห้องมันจบๆไปล่ะพระมเหสีข้าอยากให้เจ้าเลือกตำแหน่งพระสนมให้ข้าสักทีแย่หน่อยนะฉันยุ่งเกินกว่าที่จะเลือกพระสนมแต่นี้มันเป็นพระราชโองการขอให้ลัทธิหลายเมียบรรลัยเฮ้ย พระมเหสีพวกนางในกำลังรอพระมเหสีอยู่นะเพคะฉันมีประชุมสำคัญลาละนะโจทวาคินในที่สุดข้าก็จะได้เรียกเจ้าว่าพระสนมเสียทีทีนี้หม่อมฉันก็จะได้อยู่ในวังกับพระองค์แล้วนะเพคะแล้วคันทีเห็นเจ้าอยู่ในวังที่ศาลหลวงพวกเขาพยายามใส่ร้ายเจ้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้าก็เลยเร่งให้มีการคัดเลือกหม่อมฉันไปที่นั่นเพราะได้ยินเสียงดังที่ศาลหลวงเท่านั้นเองไม่ต้องห่วงไปหรอกนะนางทำร้ายเจ้าไม่ได้หรอกต่อให้มาจากตระกูลดงอันคิมก็ตามข้าจะต้องปกป้องเจ้าทุกอย่างที่ข้ามีตัดภาพมาที่วงขวานมาเข้าเฝ้าพระพันปีคิมและพระพันปีโจ อะไรกันวะพระพันปีหลวงคนไหนล่ะแล้วก็เดินไปคำนับพระพันปีโจหวังว่าเมื่อคืนจะสงบสุขดีนะเพคะพระพันปีหลวงซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนงงมากบงกวานเห็นสีหน้าทุกคนแปลกๆก็เลยตีเนียนเพียงชั่วข้ามคืนก็ดูเหมือนสาววัยแรกแย้มดูอ่อนเยาว์ลงนะเพคะหม่อมฉันเกือบหลงเชื่อว่าท่านคือพระพันปี
นางนี่
ก็นั่นสินะความพยายามทั้งหมดของข้าก็ได้ผลแล้วเจ้าเพิ่งประสบอุบัติเหตุที่น่ารันทดมาโถดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่หายดีนะมองไม่ออกเหรอพระมเหสีที่ดีเลิศต้องเป็นเช่นนี้แหละยังคงเฉียบแหลมไม่เปลี่ยนเลยพงขวานก็เลยคิดว่ากวนประสาทกันไปมาทั้งๆที่หน้ายังยิ้มอยู่นี่นะตอนนี้พระมเหสีก็เหลือเพียงแค่สร้างทายาทเพคะส่วนพระพันปีโจก็อวดอ้างเคล็ดลับที่จะได้ลูกชายและก็ทำท่าทางพิสดารให้ดูจงบงขวานไม่สามารถฟังต่อได้เสด็จแม่เรื่องนั้นหม่อมฉันจัดการเองเพคะคือว่าหม่อมฉันรอบรู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดีเพคะเมื่อได้ยินอย่างนั้นพระพันปีหลวงก็ยิ่งภูมิใจ เพราะพระมเหสีเป็นตระกูลคิมเป็นตระกูลเดียวกันกับเธอบงควานจึงคิดแผนในใจว่าจะต้องเอาใจพระพันปีหลวงจะได้มีรับสั่งเติมน้ำในสระตัดภาพมาพระมเหสีก็มาพบคุณนางกับพระราชาบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีเมื่อเห็นคุณนางก็รู้ทันทีว่าใครขี้โกงบ้างตามหนังสือประวัติศาสตร์คุณนางแบ่งออกเป็นสองฝ่ายตระกูลคิมเป็นผู้คุมอำนาจของประเทศมีการทุจริตทางการทหารและทางภาษีทำให้ประชาชนยากจนล้นแค้นพวกเขาทุจริตทุกรูปแบบพวกเขาคือสัญลักษณ์การเมืองช่อฉนที่ทำลายราชวงศ์โซซอนก็คือตระกูลคิมส่วนตระกูลโจที่อยู่อำนาจเก่าตระกูลที่มีศูนย์กลางอยู่ที่พระพันปีพวกนี้เข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์แต่พอฮอนจงสวรรคตคิมโซจงก็ขึ้นเป็นพระมเหสีทำให้สูญเสียอำนาจไปทันใดนั้นข้าราชการในตระกูลคิมก็รีบเสนอคนในตระกูลคิมมาเป็นองครักษ์คนใหม่ให้ฝ่าบาทซึ่งก็ได้เสนอพ่อตาของพระราชามาเป็นองครักษ์มันเป็นการแต่งตั้งที่สำคัญแท้ๆทำไมเป็นเพราะพระนางห่วงความปลอดภัยของพระองค์นี่คือสิ่งที่เจ้าขอเหรอแล้วบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็นึกในใจว่าแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงแต่ว่าฉันก็อยากอยู่ในข้างผู้ชนะก็เลยพูดออกไปว่าจะเป็นหรือตายสิ่งเดียวที่หม่อมฉันห่วงใยก็คือความปลอดภัยของพระองค์หม่อมฉันถึงขั้นไม่ยอมหลับยอมนอนเลยนะเพคะเมื่อได้ยินอย่างนั้นทำให้คุณนางฝ่ายตระกูลโจไม่พอใจเฮ้ยเป็นสตรีที่เจ้าเล่ห์จริงๆส่วนพระราชาก็ไม่อาจปฏิเสธได้เพราะโดนพระพันปีส่งสัญญาณให้ตกลงก่อนจะเสร็จพิธีพระราชาก็พูดว่าการร่วมหอกันเป็นการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เกิดทายาทไม่ควรกระทำเพื่อความสุขส่วนตนแต่ว่าเมื่อคืนข้าขาดความยับยั้งชั่งใจไปเมื่อได้ยินอย่างนั้นบกวานถึงกับช็อกแล้วก็มาต่อว่าพระราชาที่แท้ก็อำเล่นใช่ไหมหมายความว่ายังไงเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะหน่อยได้ยินแล้วก็เศร้าเมื่อคืนเจ้าดื่มหนักไปเจ้าลืมเมื่อคืนได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ยังไงก็เป็นไปไม่ได้เจ้าผ่านการทดสอบแล้วเมื่อคืนมีเลือดพรหมจรรย์อยู่บนเรือนหอเฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาคุยให้รู้เรื่องก่อนมันจึงทำให้บงควานกลุ้มใจเป็นอย่างมากว่าเมื่อคืนเขาโดนเปิดซิงหรือเปล่าก็เลยลองถามป้าสเวว่าเป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงโดนเปิดซิงโดยไม่รู้ตัวเปิดซิงหมายความว่าอะไรกันแน่พี่คอบงควานมองหน้าทั้งสองคนนี้ก็ได้แต่ถอนหายใจ ตัดภาพมาที่พระมเหสีมาแต่งตั้งโจทวาคินเป็นสนมเอกและขอสนิทกับเธอเพราะเธอสวยมาสนิทกันนะน้องจะได้รู้ว่าพี่ไร้ทิฏฐิเว้นตำหนิพี่มีเยอะไหนๆเราก็เป็นครอบครัวกันแล้วขอถามหน่อยได้ไหมหม่อมฉันไม่ฉลาดพอไม่ทราบว่าจะตอบท่านได้ไหมเพคะพอดีมันเกี่ยวกับเรื่องที่เธอรู้ดีนะพระราชาชอบอำคนอื่นหรือเปล่าได้ยินมาว่าพระราชาชอบนกเขาเหี่ยวตอนกลางคืนมักจะนกเขาเหี่ยวตอนกลางคืนหม่อมฉันไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนก็กลางคืนตั้งกลางวันเหี่ยวไง พระมเหสีด้วยความเคารพนะหม่อมฉันคิดว่ามันไม่เหมาะเลยแต่ขอบอกคำหนึ่งนะว่าฝ่าบาทไม่ได้เป็นเช่นนั้นพอพูดเสร็จก็เดินจากไปทำให้บงควานยืนงงไม่ได้เป็นเช่นนั้นแปลว่าไม่ได้อำหรือเปล่านะหรือว่าไม่ได้เหี่ยวตอนกลางคืนล่ะโอ๊ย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 ทีนี้หงุดหงิดกว่าเดิมอีกก็เลยเข้าไปถามพระราชาโดยตรงไหนๆที่นี่ก็มีแค่เรามาพูดตามตรงเมื่อคืนเราหวานชื่นกันมากเลยบงควานก็เลยบอกว่าถ้าจะอำกันก็ขอเกี่ยวนิ้วแบบนี้นะแต่พระราชาก็เอานิ้วออกและบอกว่าพระราชาตัดแล้วไม่คืนคำและไม่เคยโกหกมันจึงทำให้บงควานสับสนว่าเมื่อคืนเขาได้เสียตัวหรือยังแต่พอนางในมานวดให้เธอก็ดีดาแล้วพระสเวก็มาบอกว่าจะสอนมารยาทผู้ดีให้กับพระมเหสีนี่ฉันก็มารยาทดีอยู่แล้วนะนี่คือคำสั่งจากพระพันปีหลวงเพคะบงควานก็เลยคิดว่าถ้าเอาชนะใจพระพันปีเพื่อจะได้มีคำสั่งเติมน้ำใส่สระหลวงและแล้วการสอนมารยาทก็เริ่มต้นขึ้นบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็ทำให้พระสเวปวดหัวเพราะเขาทำกริยาเหมือนผู้ชายที่อยู่ในร่างของผู้หญิงแต่แล้วอยู่ดีๆพระมเหสีก็เจ็บปวดร้าวอยู่ในใจและความทรงจำของพระมเหสีโซยองก็ค่อยๆกลับมาจึงรู้ความจริงว่าพระมเหสีชอบพระราชาแต่ดูในตาของพระราชาเกลียดพระมเหสีเพราะฉะนั้นคืนนั้นพระราชาไม่อยากนอนกับเธออยู่แล้วก็เลยพยายามจะมอมเหล้าฉันเพื่อหลอกตระกูลคิมก็เลยมอมเหล้าเธอพระราชาสอนจงก็เลยโกหกนี้เองพอคิดได้อย่างนั้นบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็ดีใจเป็นอย่างมากที่เขายังไม่ได้เสียสิ่งตอนนี้บงควานรู้สึกโล่งใจก็เลยเข้าไปหาพระพันปีหลวงเสนอว่าจะนอนกับพระราชา3 วันเพื่อแลกกับการเติมน้ำใส่สระหลวงเมื่อพระพันปีหลวงได้ยินข้อเสนอก็พูดว่าไม่ได้เด็ดขาดพระองค์เกือบสิ้นพระชนในทะเลสาบแค่ลงโทษไออีที่มีส่วนทำให้พระองค์เกือบสิ้นพระชนยังไม่พอด้วยซ้ำ3 วันไม่พอขอ7 วันได้ไหม5 วันนี่ลงโทษผู้ดูแลพระมเหสีอย่างหนัก7 วันก็ได้กำลังเหมาะเลยนะเพคะถ้าสัญญาว่าจะเติมน้ำในสระหลวงหลัง7 วันหม่อมฉันจะคลอดองค์ชายมาให้ได้พอข่าวไปถึงหูพระพันปีโจกับสนมเอกก็เลยไม่สบายใจที่พระราชาจะนอนกับพระมเหสีตั้ง7 วันตัดภาพมาที่พระราชาบอกกับพระมเหสีว่าถ้าแบบนี้แล้วพระราชาก็ไม่มีเวลามาหาเธอละสิปากว่าไม่ชอบข้าแต่ให้พระพันปีหลวงจัดแจงให้นอนตั้ง7 วันใจเจ้ามันอย่างแท้ยากถึงยิ่งนัก ฉันมีเรื่องจะขอเราจะทำให้ได้ไหมได้สิคำขอของพระมเหสีของข้าทั้งคนเรามาตั้งกฎโนทัศกันดีกว่าไม่เอานายบอกจะทำให้ได้ไงเขาเพิ่งเคยได้ยินคำนั้นเป็นคำแรกฟังให้ดีนะฝ่าบาทโนทัศก็คือการแยกกันอยู่อย่างมีความสุขยกตัวอย่างเช่นเราก็บอกว่าเรานอนอยู่ด้วยกันแต่ก็ออกไปมีความสุขอยู่ในตำหนักหลวงส่วนฉันจะมีความสุขอยู่ที่นี่มาตั้งกฎโนทัศกันอ๋อ แต่ข้าไม่อยากทำอย่างนั้นทำไมปฏิเสธอยู่ได้ไม่รู้ทำไมการกระทำของเจ้ามันน่าหงุดหงิดนักแต่สุดท้ายพระราชาสอนจงก็ยอมออกจากห้องไปต่อมาบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อจะไปเที่ยวหอนางโลมทรงทำแบบนี้เดี๋ยวก็เกิดเรื่องนะเพคะฉันก็ควรไปดูว่าราษฎรเป็นอยู่ยังไงถึงจะเป็นพระมเหสีได้เจตนาน่าชื่นชมก็จริงแต่มันอันตรายเกินไปนะเพคะวังปิดกี่โมง5 ทุ่มเพคะจะมีคนตีระฆัง28 ครั้งและก็ปิดประตูโอเคฉันสัญญาว่าจะกลับมาก่อนหน้านั้นหม่อมฉันจะทำทุกวิธีทางเพื่อไม่ให้พระองค์ออกไปต่างหากบงควานก็เลยถามฮองยอนว่าเมื่อก่อนพระมเหสีเป็นคนยังไงเมื่อก่อนมีคนมาถอนหายใจต่อหน้าพระองค์ก็จะบอกว่ากล้าดียังไงถึงมาหายใจต่อหน้าข้าถึงร่างกายหอมก็บอกว่ามาอ่อยพระราชาอันนั้นก็ติดอันนี้ก็ติดโมโหได้ทุกเรื่องเลยไม่พอใจก็องค์ลงทุกคนจึงเรียกพระองค์ว่าแม่มดเพคะ โอ้ยขออทานอภัยนะเพคะหม่อมฉันแค่อยากอธิบายให้เห็นภาพก็เลยเพลินไปหน่อยบงควานก็เลยคิดว่าท่าทางจะมีคนอยากผลักมเหสีลงสระหลวงเยอะหม่อมฉันรับใช้พระองค์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วจึงรู้ว่าลึกๆแล้วพระองค์จิตใจดีแถมยังฉลาดมากตัดสินใจทำอะไรจะต้องทำให้สำเร็จแต่มาที่วังดูพระองค์เหงานิดหน่อยเพราะฝ่าบาททำเหมือนรักหญิงอื่นจนนอกหน้าแล้วพระมเหสีก็ไปเจอนายน้อยระหว่างทางนายน้อยจึงพูดว่าเอ๊ะหน้าคุ้นๆหน้าเราเนี่ยแล้วพระมเหสีก็เข้าไปตีสนิทนายน้อยเพื่อจะขอให้พาไปหอนางโรมพอมาถึงหอนางโรมพระมเหสีก็เอาไม้ฟาดนายน้อยจนสลบเพื่อจะได้ไปคนเดียวบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็รู้สึกกระปี้กระเป๋าอีกครั้งเมื่อได้มาเจอสาวงามเขาพกเงินมาเป็นกระสอบสาวๆจึงกรี๊ดกราดและต้อนรับเขาเป็นอย่างดีมงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็แกล้งล้มตัวให้สาวๆเข้ามากอดเขาแบบฟินๆป้าหัวหน้านางโรมที่แอบดูเหตุการณ์ก็ส่ายหัวเป็นหัวหน้านางโรมมา20 กว่าปีก็ไม่ยักเห็นคนรามกจกกระเปดเช่นนี้อีกไม่นานบงควานก็ปวดฉี่แต่ไปเข้าห้องน้ำชายพยายามจะควักท่อนสูงแต่ลืมไปว่าเขาไม่มีท่อนสูงแล้วบงควานดันไปเจอลูกพี่ลูกน้องพระมเหสียืนฉี่อยู่ข้างๆนี่อิจฉาหน่อยจังฉันก็เคยมีไอ้นั่นเหมือนกันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ของฉันแล้วโถลาก่อนดราก้อนของฉันบายบายมังกรของฉัน <laughs> ยืนฉี่ไม่ได้ด้วยแฮะแล้วก็ตบไหล่ลูกพี่ลูกน้องเบาๆแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำไปค่ำคืนนั้นบังเอิญพระราชามาที่หอนางโลมกับพี่ชายและสหายแอบประชุมลับๆเกี่ยวกับบัญชีที่ทุจริตของตระกูลกิมเพื่อต่อสู้กับพวกที่มีอำนาจในวัง คุยกันอยู่ดีๆพระมเหสีก็เปิดประตูเข้ามาในห้องทุกคนจึงคิดว่าพระมเหสีแอบตามรอยพระราชามาที่หอนางโลมและคิดว่าได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาคุยกันและแล้วระฆังที่เตรียมปิดพระราชวังก็ดังขึ้นจงทำให้บงขวานต้องรีบวิ่งกลับไปที่วังนั่นพระมเหสีไม่ใช่เหรอปลอมตัวเป็นผู้ชายตามเรามาที่นี่ปล่อยไปไม่ได้นะพระเจ้าข้าไม่รู้ว่าพระมเหสีได้ยินเรามากแค่ไหนไม่ได้มาคนเดียวนะแปลว่าเราต้องตามไปปิดปากพระนางแล้วสิเนาะไม่ต้องข้าจัดการเองตัดภาพมาที่บงขวานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็วิ่งอย่างทุลักทุเลเพื่อจะให้ไปถึงก่อนประตูวังปิดแต่ก็ถูกพระราชาจะเข้ามาทำร้ายและแล้ว EP ที่2ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ